ยามกันต่อครับ ไปปู ข้ามบักใหญ่เลย ไปแล้ว อุ้ย เหี้ยหล่อนตัวนี้ เหี้ยหล่อนเหี้ยหล่อน โอเค ยางน้ำในจักหน่อยนะครับ โอ้ ขี่เดียนหลุดมือครับ โอ้ไม่ได้ปู ตรงนี้เงี้ยวางไหนครับ เงี้ยหลอนด้วยกัน นี่ปูหลายครับ โอ้นี่ก็ร้อน ร้อนดีครับเบ็ดฉีเดือน จังสีครับผมใส่เบ็ดใส่เดือนเดือน มันหล่อนเร็วครับเพื่อใส่เบ็ดเนี่ยเขียดพวกปลาหน่อยปลายังมันตอด กินทั้งอีปูพร้อมหมดแหละมามองไปครับหอดแมงตัดเตาเลยครับ คือใส่เบ็ดบ่คือใส่เบ็ดเนี่ยเขียดครับ อุ้ย หมูใส่กับลายเลย อุ้ยหลังนี้รู้สึกว่า มีพิรุธอุ้ยจมเลยครับจมเลยครับ ถือแล้วผมถือแล้วครับ ไปเลย ไปบักเข็งใหญ่ครับผมโอ้ โอ้ตัวนี้ใหญ่ครับ โอ้สามนิ้วอยู่ครับเนี่ย โอ้ บักเข็งใหญ่ อุ้ยแม่พันธุ์เลยครับเนี่ย โอ้ บักเข็งใหญ่ โอ้ย ตัวใหญ่ครับ เออ เข็งมันตัวใหญ่ตัวใหญ่ คักตัวใหญ่เนี่ย ใส่บนคักๆครับผม ปื้อปุ่นอ่ะ อ่า เอ็ดเป็ดเลยครับผมเอ็ดเป็ดเลยครับ พูดอ่ะ สามนิ้วเก็บ ไปเข็งไงไปเข็งไง โอ้ย ตัวใหญ่ครับ ลงปากของเลยบ่ล่ะ ไอ้ อ่ะลงไป อ่าโอเคเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวใส่เงี้ยไปเลย หล่อนเร็วเป็นกี่เดือน เออตัวนี้ครับปลาเข็ง ภาษากลางเอิ้นปลาหมอเนาะ บ้านผมเอิ้นปลาเข็ง เอิ้นแบบ ภาษาอีสานนะ แต่ภาษาไทยปลาหมอ ปลาหมอนา อืม อ่ะ มัน อุ้ยพุ้ยปูตัวนี้ โอ้ยใหญ่เบ็ดครับ ไก่ปูหด เออของนี้ดีกว่า อีปูมาหลายครับ มูนี่ครับอีปูพวกกัดเขามูนี่ครับ จังน้อยเขาเอายามาเบียร์ตัวนี้ ถ้าเบียร์ยาแล้วก็บ่กล้ากินนะครับอีปูตัวนี้ พูดแล้ว ร้อนหนาหนาวครับตัวนี้หรือว่าเกี่ยวเขาบ่ครับ เอาใหญ่มากตรงนี้ ทางไหนแล้วสิ พูดไม่ได้ปูเลย โอ้โหเงี้ยโบราณครับ ไม่เขาใส่ไปแต่เมื่อคืน เบิ่งไม่มีห้อยคนยางครับ จำเป็นครับผมมันไม่มีใส่ ใส่ขี้ก็เขาเลยอะ อ้าย เงี้ยก็ร้อน ลุ้นกันยาวๆเลยครับ เงี้ยโบราณ เอาเบ็ดได้ตอนนี้ เบ็ดขั้นหน่อยครับ เงี้ยหล่นครับน้อง โอ้ยเงี้ยหล่นดีเถอะ อันนี้ก็หล่น ใช่เบอร์ใส่เด้อ อืมเหี้ยหล่น อีกแล้วลาว คุณดู นี่ตัวอีปู อืมหล่น วันนี้อากาศดีครับวันนี้ ลมครับฝนบ่ตกครับ แต่ว่าก็ พุ่นละอีกสองสามมื้อเขาว่าพายุเข้าเลยครับแต่นะ สองสามวันข้างหน้า งวดนี้มันเข้าไปแล้วครับพายุอ่อน วิภาครับ อืม พูดใจปู โอ้ อืมหล่นตรงนี้ อืมห้อยปลาดึงครับ ดูใส่เบ็ดตึงไปคุณเลย